5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที มาติดอาวุธทางความคิดพัฒนาทักษะชีวิตและการทำงานกับคอร์สเรียนออนไลน์ใหม่จาก Mission Academy พบกับคอร์ส Enhancing Productivity in the Digital Era เติมแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองเพื่ออนาคตที่ productive ยิ่งกว่าที่เคย สอนโดยรวิศ หาญอุตสาหะ และคอร์ส Improving Leadership Skills for the Future พัฒนาทักษะการเป็นผู้นำให้ก้าวทันโลกยุคใหม่ สอนโดย Dale Carnegie Thailand สมัครหรือรับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line OA @mission to the moon สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะนะฮะ ไม่ต้องแปลกใจเสียงที่แหบขนาดนี้นะครับเพราะจริงๆที่หายไปหลายวันนี้ต้องขออภัยด้วยผม เดินทางมาโคเปนเฮเกนนะฮะแล้วก็ไอ้ระหว่างวันจะมาอะไรเนี่ยก็ เพิ่งรู้ว่าติดโควิดนะเพิ่งรู้ว่าถึงตอนถึงนะถึงรู้ว่าติดโควิดนะฮะ แล้วก็อาการก็มาเลยนะฮะหนักเลย อยู่2วัน นะครับก็เพิ่งฟื้นนะวันนี้นะครับก็เลย ได้ กลับมาอัดเสียงนะฮะต้องขออภัยทุกท่านด้วยจริงๆยังไม่หายดีนะทุกคนต้อง เพลินบ้านที่มาเช่าอยู่นี่มันมี patio หลายอันนะฮะก็เลยมายึด1อัน จะได้ไม่เจอใครนะครับแล้วก็ นอนแยกห้องกับทุกคนนะครับก็โอเค พอจะทำ isolation ด้วยแล้วก็ยังทำงานได้อยู่นะครับวันนี้เนี่ยอยากจะพูดถึง7สิ่งที่เราต้องเผชิญเมื่อ ก้าวเข้าสู่ chapter ต่อไปของหนังสือของชีวิตแล้วกันนะฮะใช้คำนี้แล้วกัน 5 minutes ตอนนี้เนี่ย จริงๆต้องบอกว่า มันมีคำพูดคำหนึ่งของ Leonardo DiCaprio นะที่บอกว่า every next level of your life will demand a different of you นะครับทุกๆบทต่อไปของชีวิตคุณเนี่ย จะต้องการคุณในเวอร์ชันที่แตกต่างออกไปนั่นหมายความว่า พอคุณจะเปลี่ยนเรื่องราวของชีวิตคุณบทใหม่ของชีวิตคุณเนี่ยคุณจะใช้ตัวตนเดิมเนี่ยไม่ได้นะฮะนั่นเป็นความหมายแล้วกันนะครับ นี่เนี่ย มันเป็นยังไงนะฮะมันเป็นยังไง ก็ต้องบอกก่อนว่า เวลาเราเปลี่ยนชีวิตนี่มันอาจจะไม่ได้หมายถึงอายุนะมันอาจจะหมายถึง stage อะไรบางอย่างก็ได้บางคนอาจจะเป็นการย้ายที่เรียนย้ายประเทศ นะครับแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับใน7อันนี้นะครับอันแรกก็คือว่าคุณต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่อยากจะกลับไปใช้ชีวิตเก่านะฮะสิ่งแรกที่เราจะ เจอเมื่อเริ่มเดินทางในบทบาทใหม่ของชีวิตก็คือ ความรู้สึกอยากจะหันหลังกลับไปสู่ชีวิตแบบเก่านะครับความไม่คุ้นชินเริ่มที่จะกระตุ้นความลังเลในใจคุณนะครับคุณอาจจะคิดถึงชีวิตเดิมๆรู้สึกว่าเอ๊ะเราตัดสินใจผิดไปหรือเปล่านะฮะลองคิดถึงคนที่นึกจะไปทำงานที่ต่างประเทศดู นะครับแล้วก็ homesick ขึ้นมามันต้องไม่มีทุกคนอยู่แล้ว homesick เนี่ยนะฮะพอ homesick แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ เราตัดสินใจผิดหรือเปล่านะครับ อยู่เมืองไทยดีแล้วไหมอะไรแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเราก้าวข้าม stage นั้นไปได้เนี่ยนะฮะเราก็จะพบ เส้นทางใหม่ของเรานะครับ อันที่สองคือเผชิญหน้ากับโอกาสใหม่ๆเมื่อคุณต้องยอมรับและเริ่มปรับตัวกับเส้นทางใหม่แล้วเนี่ยคุณต้องมองเห็นมุมมอง ของสิ่งต่างๆรอบตัวคุณที่เปลี่ยนไปนะครับ คุณต้องให้โอกาสกับสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยคิดว่าคุณจะทำบ้าง บางทีเนี่ย chapter ของชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนตอนนี้แหละตอนที่เราเริ่มให้โอกาสกับตัวเองในการลองทำสิ่งที่เราไม่เคยทำบ้างนะครับ มนุษย์เราเนี่ยจริงๆแล้วเรามีกรอบของชุดความคิดหรือว่าชุด เครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้ในการใช้ชีวิตเนี่ยน้อยมากนะเพราะฉะนั้นเราลองให้โอกาสใหม่ๆบ้าง อันที่สามต้องเผชิญหน้ากับเสียง รอบข้างแต่ยึดมั่นกับทางเลือกของตัวเองนะฮะ เซธ กอลเดนเคยเขียนไว้ว่าถ้าหากมีคนสงสัยในตัวคุณไม่มากพอเนี่ยแสดงว่าคุณยังไม่ได้สร้างอะไรที่แตกต่างออกไปนะครับความหมายนั้นหมายความว่า คือถ้าเกิดจะไม่มีใครสงสัยทางเลือกของคุณเนี่ยมากพอแปลว่า บางทีเนี่ยสิ่งที่คุณทำมันอาจจะ ยังธรรมดาเกินไปว่างั้นเถอะนะครับ ข้อที่4คือความกลัวจะทำให้คุณเผชิญหน้าความเชื่อมั่นในตัวเองนะฮะไรอัน ฮอลิเดย์เคยกล่าวไว้ว่าไม่ว่าคุณจะอยากเปลี่ยนไปสู่สิ่งใด มันก็ไม่น่ากลัวเท่ากับการเริ่มต้นก้าวแรกเข้าสู่สิ่งนั้น การเริ่มต้นมักจะดูเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับทุกๆคนนะครับเพราะว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนอย่างไรก็ตามเนี่ยหลังจากที่คุณก้าวข้ามความกลัวนั้นไปได้แล้วเนี่ยนะครับคุณจะเข้าใจว่าสิ่งที่คุณเคยกลัวนั้นไม่มีเหตุผลซะเลยนะและคุณก็สามารถผ่านมันได้โดยไม่เห็นเป็นอะไรสักนิดนะครับจากความกลัวที่คุณเคยมี จะกลายเป็นความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะครับ ข้อ ที่5นะครับเผชิญหน้ากับอนาคตที่เริ่มมั่นคงนะครับแน่นอนว่าคนเราไม่สามารถที่จะทำนายทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้แต่เมื่อคุณเดินไปในทางนั้นเรื่อยๆเนี่ยนะฮะและทำในสิ่งที่คุณได้ตัดสินใจคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณ คิดไว้เนี่ยมันเริ่มเป็นไปได้นะ 6เผชิญหน้ากับความฝันที่ใกล้เป็นจริงหลังจากคุณได้เดินทางไปเส้นทางนั้นสักพักแล้วเนี่ยคุณอาจจะเจอความล้มเหลวความผิดพลาดความเสียใจ แต่พอมาถึงเวลาหนึ่งเนี่ยนะครับคุณจะพบว่าทุกๆอย่างที่คุณทำไว้เนี่ยจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ จากไอเดียที่เป็นแค่ภาพฝันในหัวก็จะกลายเป็นความจริงมากขึ้น การที่ได้เห็นทุกๆอย่างที่คุณสร้างมาเชื่อมต่อเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยคุณก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าความยากลำบากที่คุณได้เผชิญมาเนี่ยมีคุ้มค่าขนาดไหนนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับคุณอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาอุปสรรคที่นึกไม่ถึงอีกอยู่ดีนะครับเมื่อทุกอย่างเป็นความจริงขึ้นมานะฮะคุณอาจจะเจอปัญหาที่คุณไม่เคยนึกว่าอ้าวเฮ้ยแบบนี้ก็มีด้วยเหรอนะครับก็ไม่เป็นไรฮะเราก็ต่อสู้แล้วก็แก้ไขกันต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับต้องขออภัยกับเสียงที่วันนี้เสียงแหบมากๆเลยนะฮะเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที